Hello Hello ทุกคนเมื่อคืนไม่ได้ reaction ให้นะครับ เพราะว่าป๋าติดธุระพอดี แต่วันนี้มา reaction ให้แล้วนะกับ Animation vs Minecraft ตอนที่ 35 ซึ่งมีชื่อตอนว่า Note Block Concert ถือว่าตอนที่ 35 เนี่ยมาเร็วกว่าที่คาดไว้นะครับ เพราะปกติเนี่ยจะกินเวลาโอ้โหหลายเดือนเลยกว่าจะมา 1 ตอนนะ แต่ตอนเนี้ยไม่ค่อยลุ้น Animation vs Minecraft เท่าไหร่นะป๋าลุ้น Animation vs Animator มากเลย เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลย แต่ก็ไม่รู้นะว่าต้องรออีกนานเท่าไหร่ อ่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้ไปดู AVM กันก่อนเลย พี่เขียวเขาจัดแสดงคอนเสิร์ตนี่เอง อะไรอ่ะ คือตัวอะไรอ่ะ ป๋าเล่น Minecraft มาก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะ มันมาได้ยังไงเจ้าสิ่งนี้ ไปก่อนนี่อยู่ในคอนเสิร์ต <laughs> อย่ามายุ่ง เอากลายเป็นเพลงเฉย ไปเดี๋ยวดีนะ เจ้าหนอนน้อย <laughs> เตะกระเด็น <laughs> น่าสงสาร เอ้าเขามีฝีมือทางด้านดนตรีอยู่นี่ <laughs> เป็นเพลงเฉยเลยเว้ยทุกคน <laughs> โอ้โหอลังการงานสร้าง แกหนีไปไหนไม่รอดหรอก อันนี้คืออะไร <laughs> ป๋านึกถึงไอ้นี่เลยเรื่องทอมแอนด์เจอรี่อ่ะที่มันเป็นคอนเสิร์ตของทอมอ่ะแล้วเจอรี่ก็มาป่วน <laughs> ทุกคนหัวเราะ แม้แต่เบคอนยังหัวเราะ <laughs> มันจะกลายเป็นการดวลดนตรีเหรอ <laughs> อุ้ยมีหนอนเต็มเลย อุ้ย มีเป็นล้านตัว หนีดีกว่าทุกคน ยอมแพ้ซะโดยดีอู้ โอ้ยพี่เขียวโดนรุม คอนเสิร์ตนี้ถูกยึดครองโดยหนอนซะแล้ว แบบนี้ต้องถ่ายรูปเก็บไว้ <laughs> อะไรวะเนี่ย คอนเสิร์ตหนอน ทุกคน โอ้ เป็นชาวล็อก อ๋อเจ้าหนอนพวกนี้มันชอบดนตรีใช่ไหม แต่ป่าเล่นป่าไม่เคยเห็นมันเลยนะไอ้พวกเนี้ย อาจจะอยู่ในถ้ำลึกๆ คอนเสิร์ตนายถูกยึดครองโดยหนอนแล้วพี่เขียว ยังไปไล่จับหนอนอยู่ เหมือนหนอนมันกำลังต่อบล็อกอะไรสักอย่างอยู่นะ พี่เขียวตกกระป๋อง ไอ้ดนตรีนี้มันคุ้นๆ <laughs> มันเป็นดนตรีเดียวกันกับที่แบบไอ้เด็กคนนั้นเล่นน่ะ ที่ทำหน้าแบบ เคยดูมีมนั้นมั่ง <laughs> ใช่เลยเนี่ย โอเคอย่าไปยอมเขา พวกเขาจะวางแผนอะไรกัน แผนหนอน เอ้าโอ้เบีย ใช้ดาบเฉย สุดท้ายมันก็ เป็นในรูปแบบของ Animation vs Minecraft นะครับที่จะต้องมีการต่อสู้กันอยู่ดี โอ้ โคตรมหาคอนเสิร์ต นี่เหมือนเขากำลังจะต่อบล็อกอะไรอยู่อ่ะพวกหนอน โอ้โห โอ้โห เฮ้ย คิงส้มกับสีม่วงถึงกับอึ้งนี่มันคอนเสิร์ตภาษาลิงอะไรเนี่ย
Hey Everyone, Youtooz just keeps on cranking out more stuff for you guys. Now they've got 3 more large plushies as well as new monitor buddies that fit right on top of your screen. They'll only be available for the next 4 weeks, so check out the link below and I'll see you in the next video.
มี ของ เล่นใหม่แล้วนะ ไว้ตกแต่งหน้าจอคอมพิวเตอร์ เอาแล้วก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการ Reaction Animation vs Minecraft ตอนที่ 35 ยังคงทำดีทำสนุกเหมือนเดิมนะครับสำหรับคุณ Alan Becker หวังว่าวิดีโอถัดไปจะเป็น Animation vs Animator แล้วนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ